สวัสดีครับเพื่อนๆ ปัญหาการจราจรติดขัดนั้น เป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ และมีปัจจัยหลายอย่างที่เกี่ยวข้อง รถติดแค่ไหน แค่ไหนเรียกรถติด สามารถอธิบายเป็นตัวเลขได้ ผ่านทฤษฎีทางด้านวิศวกรรมจราจร ด้วยค่าดัชนีการจราจรติดขัด ที่ใช้บอกระดับความติดขัดของการจราจรบนท้องถนน ไปติดตามชมคลิปนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้รถติด ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายประเภท ดังนี้ครับ อย่างแรกคือปัจจัยด้านโครงสร้างพื้นฐาน ได้แก่ ถนนไม่เพียงพอ จำนวนรถยนต์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่จำนวนเลนและถนนไม่เพียงพอต่อการรองรับ สภาพถนนไม่ดี ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ชำรุดเสียหาย ทำให้การจราจรช้าลง ป้ายจราจรและสัญญาณไฟไม่ชัดเจน สัญญาณจราจรที่ไม่ชัดเจนทำให้เกิดความสับสน และความล่าช้าในการตัดสินใจของผู้ขับขี่ การออกแบบที่ไม่เหมาะสม การวางผังเมืองหรือถนนที่ออกแบบมาไม่ดี มีการตัดกระแสจราจร อาจทำให้เกิดรถติดได้ง่าย ระบบขนส่งสาธารณะที่ไม่เพียงพอหรือไม่ได้รับการพัฒนา ทำให้ผู้คนต้องพึ่งพารถยนต์ส่วนตัวในการเดินทาง ซึ่งทำให้ปริมาณรถยนต์บนท้องถนนเพิ่มขึ้น ส่งผลให้เกิดรถติด 2. ปัจจัยด้านการจราจร ได้แก่ ปริมาณรถมากเกินไป การมีรถยนต์มากเกินกว่าถนนจะรองรับได้ ส่งผลให้รถติด โดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนหรือวันหยุดยาว พฤติกรรมการขับขี่ การขับรถที่ไม่เคารพกฎจราจร ไม่มีวินัยในการขับรถ การเปลี่ยนเลนกระทันหัน การจอดรถในที่ห้ามจอด หรือการขับรถเร็วเกินกำหนด ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการจราจรติดขัดได้ อุบัติเหตุบนท้องถนน หากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น รถที่ผ่านบริเวณนั้นก็จะชะลอหรือหยุดเพื่อความปลอดภัย ทำให้การจราจรติดขัดเป็นบริเวณกว้าง และอาจส่งผลกระทบต่อการจราจรในพื้นที่ใกล้เคียง 3. ปัจจัยอื่น ๆ ได้แก่ การก่อสร้าง ถนนที่มีการก่อสร้างหรือซ่อมแซม อาจลดจำนวนช่องจราจรในการขับขี่ ทำให้การจราจรช้าลง และเกิดการติดขัด สภาพอากาศ ฝนตกหนัก หมอกหนา หรือเกิดพายุ อาจส่งผลกระทบต่อทัศนวิสัยและความเร็วในการขับขี่ ทำให้เกิดการจราจรติดขัด กิจกรรมทางสังคม การจัดงานเทศกาล คอนเสิร์ต การแข่งขันกีฬา หรือการชุมนุมสาธารณะ อาจทำให้การจราจรติดขัดในบริเวณนั้นๆ ในหลักวิศวกรรมจราจรนั้น มีตัวแปรหลักๆ อยู่ 3 ตัว ที่ใช้ในการวิเคราะห์ และอธิบายสภาพจราจรบนท้องถนน ได้แก่ 1. ปริมาณจราจร หรืออัตราการไหล Volume หรือ Rate of Flow คือจำนวนรถที่ไหลผ่านจุดอ้างอิงบนท้องถนนต่อทิศทางต่อช่องจราจร ในช่วงเวลาที่กำหนด เช่น คันต่อชั่วโมง คันต่อวัน หรือคันต่อชั่วโมงต่อช่องจราจร หรือคันต่อวันต่อช่องจราจร 2. ความเร็ว Speed คืออัตราการเคลื่อนที่ของรถ โดยวัดเป็นหน่วยระยะทางต่อเวลา เช่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง 3. ความหนาแน่น density คือจำนวนรถที่อยู่ในพื้นที่ช่วงหนึ่งของถนนหรือช่องจราจร มีหน่วยเป็นคันต่อกิโลเมตร หรือคันต่อกิโลเมตรต่อช่องจราจร ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรทั้ง 3 นั้น มีความสำคัญอย่างมากในการวิเคราะห์และการจัดการจราจร โดยสามารถเขียนในรูปแบบสมการได้ ดังนี้ ปริมาณจราจรหรืออัตราการไหล เท่ากับ ความเร็วคูณกับความหนาแน่น ความเร็วเท่ากับอัตราการไหล หารด้วยความหนาแน่น ความหนาแน่นเท่ากับอัตราการไหล หารด้วยความเร็ว ตัวอย่างการใช้สูตรคำนวณปริมาณจราจรหรืออัตราการไหล เพื่อให้เข้าใจแบบง่ายๆ ซึ่งในความเป็นจริงนั้น การคำนวณจะมีตัวแปรและสูตรคำนวณที่ซับซ้อนกว่านี้ครับ สมมุติ ความเร็วเฉลี่ยของรถ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความหนาแน่นสูงสุดที่รถสามารถวิ่งได้อย่างปลอดภัย คือ 20 คันต่อกิโลเมตร คำนวณจากสูตร Flow เท่ากับ Speed คูณ Density อัตราการไหลเท่ากับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คูณด้วย 20 คันต่อกิโลเมตร ปริมาณจราจรหรืออัตราการไหลเท่ากับ 1,200 คันต่อชั่วโมง อีกหนึ่งตัวอย่าง หากเรามีข้อมูลปริมาณจราจรและความเร็ว เราก็สามารถคำนวณหาความหนาแน่นจำนวนรถที่อยู่ในพื้นที่ช่วงหนึ่งของถนนหรือช่องจราจรได้ สมมุติปริมาณจราจรบนท้องถนน 1,400 คันต่อชั่วโมง ความเร็วเฉลี่ยของรถ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คำนวณจากสูตร density เท่ากับ flow หารด้วย speed เพราะฉะนั้นความหนาแน่นจะเท่ากับ 1,400 หารด้วย 70 เท่ากับ 20 คันต่อกิโลเมตร นอกจากนั้นเรายังสามารถแสดงความสัมพันธ์ในรูปแบบของกราฟ เพื่อแบ่งสภาพการจราจรอย่างง่ายๆ เป็น 2 ช่วง ได้แก่ ช่วงที่ 1 ช่วงสภาวะที่อัตราการไหลไม่เกินความจุเลน จะเป็นเส้นสีเขียวจาก A ถึง B เป็นช่วงแรกตั้งแต่สภาพการจราจรเบาบางที่สุด ไปจนถึงสภาพการจราจรเต็มความจุ สภาพการจราจรในช่วงนี้เป็นช่วงที่การไหลมีความเสถียรหรือสภาพการจราจรคล่องตัวไม่มีการติดขัดของกระแสจราจร ช่วงที่ 2 เป็นช่วงสภาวะที่อัตราการไหลเกินความจุเลน จะเป็นเส้นสีแดงจาก B ถึง C เป็นช่วงตั้งแต่สภาพการจราจรเต็มความจุ ไปจนถึงสภาพการจราจรติดขัดหยุดนิ่ง สภาพการจราจรในช่วงนี้เป็นช่วงที่การไหลไม่เสถียรหรือสภาพการจราจรติดขัด รถเคลื่อนตัวช้าๆ จนไปถึงติดขัดหยุดนิ่ง จากทฤษฎีทางด้านวิศวกรรมจราจรที่ได้กล่าวมาแล้ว เราสามารถนำมาวิเคราะห์คำนวณเป็นตัวเลข เพื่อบอกระดับความติดขัดของการจราจรบนท้องถนนได้ ด้วยอัตราส่วนปริมาณจราจรต่อความจุของถนน หรือค่าดัชนีการจราจรติดขัด Volume Capacity Ratio หรือ VOC Ratio ซึ่งดัชนีนี้ใช้เพื่อแสดงให้เห็นถึงระดับความแออัดของการจราจร โดยค่า VOC สูงหมายถึงการจราจรหนาแน่น และมีแนวโน้มที่จะเกิดการติดขัด ในขณะที่ค่า VOC ต่ำหมายถึงการจราจรคล่องตัว V คือปริมาณจราจรบนถนนที่สำรวจได้ โดยจะใช้ปริมาณในชั่วโมงคับคั่ง และแปลงประเภทของยานพาหนะที่มีขนาดและลักษณะแตกต่างกัน ให้เป็นหน่วยมาตรฐานที่สามารถเปรียบเทียบได้กับรถยนต์นั่งปกติ คือ PCU Passenger Car Unit ตัวอย่างค่า factor ที่แปลงเป็น PCU ของกรมทางหลวง ประเภทยานพาหนะที่เป็นรถจักรยานยนต์จะมีค่า factor เท่ากับ 0.333 รถยนต์นั่งเกิน 7 คน และรถบรรทุกเล็ก 4 ล้อ จะมีค่า factor เป็น 1 รถโดยสารขนาดเล็ก รถโดยสารขนาดกลาง จะมีค่า factor เป็น 1.5 รถบรรทุกกลาง 6 ล้อ รถโดยสารขนาดใหญ่ จะมี factor เท่ากับ 2.1 ในขณะที่รถบรรทุก 10 ล้อ รถบรรทุกพ่วง รถบรรทุกกึ่งพ่วง จะมีค่า factor เท่ากับ 2.5 ตัวอย่างการคำนวณปริมาณจราจร แปลงเป็น PCU สั้นๆ ง่ายๆ เพื่อให้เข้าใจนะครับ สมมติเราต้องการคำนวณปริมาณจราจรทั้งหมดที่ผ่านจุดที่กำหนด ในช่วงเวลา 1 ชั่วโมง โดยมีข้อมูลดังนี้ รถยนต์นั่งส่วนบุคคล 100 คัน ค่า PCU เท่ากับ 1 รถบรรทุก 6 ล้อ 30 คัน ค่า PCU เท่ากับ 2.1 รถบรรทุก 10 ล้อ 50 คัน ค่า PCU เท่ากับ 2.5 วิธีการคำนวณ อันดับแรก คูณจำนวนยานพาหนะแต่ละประเภทด้วยค่า PCU รถยนต์นั่งส่วนบุคคล 100 คัน คูณ 1 เท่ากับ 100 PCU รถบรรทุก 6 ล้อ 30 คัน คูณด้วย 2.1 เท่ากับ 63 PCU รถบรรทุก 10 ล้อ 50 คัน คูณด้วย 2.5 เท่ากับ 125 PCU 2. นำค่า PCU ของแต่ละประเภทยานพาหนะมารวมกัน ปริมาณจราจรทั้งหมดจะเท่ากับ 100 บวก 63 บวก 125 เท่ากับ 288 PCU ต่อชั่วโมง ดังนั้นปริมาณการจราจรทั้งหมดที่ผ่านจุดที่กำหนดในช่วงเวลา 1 ชั่วโมง เท่ากับ 288 PCU ต่อชั่วโมง อีกค่าที่ใช้ในการคำนวณหาค่าดัชนีการจราจรติดขัด V over C ratio ก็คือ ค่า C หรือความจุของถนน หรือค่าขีดความสามารถที่รองรับการจราจรของถนน ปัจจัยที่มีผลต่อความจุของถนนได้แก่ ลักษณะทางกายภาพของถนน จำนวนช่องจราจร ความกว้างของช่องจราจร ความชันของถนน สภาพผิวถนน สภาพแวดล้อม สภาพอากาศ การมีสิ่งกีดขวางบนถนน การจอดรถริมทาง ประเภทของยานพาหนะ ขนาดของยานพาหนะ ความเร็วของยานพาหนะ พฤติกรรมของผู้ขับขี่ การขับรถเร็วเกินกำหนด การเปลี่ยนเลนกระทันหัน การจอดรถผิดกฎ ตัวอย่างการหาค่าความจุของถนนในเขตเมือง โดยใช้วิธี Highway Capacity Manual หรือ HCM เริ่มจากการพิจารณาความเร็วอิสระของสายทาง เพื่อแบ่งชั้นของถนน จากตารางความสัมพันธ์ระหว่างชั้นถนนและความเร็วอิสระ จะถูกแบ่งเป็น 4 ชั้น หากเราเลือกความเร็วอิสระที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชั้นถนนที่ได้ก็คือ ชั้น 2 หรือ Class 2 เมื่อได้ลำดับชั้นของถนน ก็จะพิจารณาค่าความจุของถนน ตามจำนวนช่องจราจร โดยจากตาราง หากเราเลือกความเร็วอิสระที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชั้นถนนที่ได้ก็คือ ชั้น 2 แล้วเลือกจำนวนช่องจราจร 2 ช่อง ก็จะได้ค่าความจุของถนนก็คือ 1,650 คันต่อชั่วโมง หากเราเลือกจำนวนช่องจราจร 4 ช่อง ก็จะได้ค่าความจุของถนนเพิ่มมากขึ้น คือ 3,190 คันต่อชั่วโมง ตัวอย่างการคำนวณอัตราส่วนปริมาณจราจรต่อความจุของถนน หรือค่าดัชนีการจราจรติดขัด Volume Capacity Ratio สมมติว่าถนนสายหนึ่ง มีความสามารถในการรองรับรถได้สูงสุด 2,000 คันต่อชั่วโมง นั่นก็คือค่า C หรือค่าความจุของถนน สถานการณ์ที่ 1 ในช่วงเวลาหนึ่ง มีรถวิ่งผ่านไป 1,000 คัน ค่าดัชนีการจราจรติดขัด จะเท่ากับ 1,000 หาร 2,000 เท่ากับ 0.5 นั่นหมายความว่า ถนนสายนี้กำลังใช้งานอยู่ 50% ของความสามารถสูงสุด การจราจรยังถือว่าคล่องตัว ในสถานการณ์ที่ 2 ในช่วงเวลาหนึ่ง มีรถวิ่งผ่านไป 2,500 คัน เพราะฉะนั้นค่าดัชนีการจราจรติดขัดจะเท่ากับ 2,500 หาร 2,000 เท่ากับ 1.25 นั่นหมายความว่า มีรถวิ่งเกินความสามารถของถนนไป 25% การจราจรติดขัด เมื่อเราทราบค่า Volume Capacity Ratio หรืออัตราส่วนปริมาณจราจรต่อความจุของถนน เราสามารถนำมาใช้ในการประเมินสภาพจราจรบนท้องถนนได้ ในรูปแบบของระดับการให้บริการ Level of Service หรือ LOS ที่เข้าใจง่ายขึ้น โดยระดับการให้บริการจะแบ่งออกเป็น 6 ระดับตามมาตรฐานของ Highway Capacity Manual เริ่มจากระดับ A ถึง F โดยระดับการให้บริการระดับ A ค่า VOC Ratio จะอยู่ในช่วง 0 ถึง 0.6 แสดงถึงสภาพอิสระ Free Flow มีความเร็วสูง ผู้ขับขี่สามารถเลือกความเร็วได้ตามต้องการ มีอิสระในการขับขี่ ไม่มีการติดขัดล่าช้า ระดับ B ค่า VOC Ratio อยู่ในช่วง 0.61 ถึง 0.70 สภาพอยู่ตัว Stable Flow สามารถเลือกใช้ความเร็วได้ตามสมควร ระดับ 4 ค่า VOC ratio อยู่ในช่วง 0.71 ถึง 0.80 อยู่ในสภาพอยู่ตัว แต่อิสรภาพในการเลือกใช้ความเร็วถูกจำกัดลง การแซง การเปลี่ยนช่องทางจราจรก็จำกัด ระดับ D ค่า Oversea Ratio อยู่ในช่วง 0.81 ถึง 0.90 ใกล้สภาพไม่อยู่ตัว ผู้ขับขี่จำเป็นต้องตามรถคันหน้าไปด้วยความเร็วต่ำ มีความสะดวกสบายต่ำ ระดับ E ค่า VOC ratio อยู่ในช่วง 0.91 ถึง 1 สภาพไม่อยู่ตัว Unstable Flow ความเร็วต่ำ แต่อยู่ในลักษณะคงที่ การจราจรมีการหยุดบ้างบางครั้ง ปริมาณจราจรสูง เริ่มมีการติดขัด การไหลของการจราจรไม่สม่ำเสมอ ระดับ F ค่า VOC ratio มากกว่าหรือเท่ากับ 1 สภาพถูกบีบ Force Flow ความเร็วต่ำ มีการติดขัดเป็นแถวยาว การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างช้ามาก เรามีตัวอย่างการนำทฤษฎีที่ได้กล่าวมาแล้ว มาใช้วิเคราะห์การจราจรโดยกรมทางหลวง ซึ่งมีการเก็บข้อมูล และจัดทำเป็นรายงาน การวิเคราะห์คำนวณ ดัชนีการจราจรติดขัด และความหนาแน่นการจราจร ปัจจุบันกรมทางหลวงรับผิดชอบทางหลวงแผ่นดินรวมทั้งสิ้นประมาณ 52,200 กิโลเมตร ดังนั้นการวิเคราะห์การจราจร โดยการนำค่าอัตราส่วนปริมาณจราจรต่อความจุของถนน และระดับการบริการมาใช้ในการวัดประสิทธิภาพของทางหลวง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อการวางแผนพัฒนาปรับปรุงโครงข่ายทางหลวงแผ่นดิน ในรายงานนั้นมีข้อมูลและรายละเอียดค่อนข้างมาก เพื่อนๆ สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ เราจะขอหยิบยกมาบางส่วนเพื่ออธิบายสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ โดยจำแนกตามระดับบริการ และค่าดัชนีการจราจรติดขัด เป็นภาค และแปลงเป็นรูปแผนที่ เพื่อให้เห็นสภาพการจราจรชัดเจนยิ่งขึ้นได้ดังนี้ เริ่มจากภาคเหนือ จะเห็นว่า ดัชนีการจราจรติดขัดที่มากกว่า 1 หรือระดับการบริการ F ซึ่งเป็นเส้นสีแดง จะอยู่บริเวณจังหวัดลำปาง เชียงใหม่ และเชียงราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดัชนีการจราจรติดขัดที่มากกว่า 1 ซึ่งเป็นเส้นสีแดง จะอยู่บริเวณจังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ในส่วนของภาคกลาง ดัชนีการจราจรติดขัดที่มากกว่า 1 ซึ่งเป็นเส้นสีแดง จะอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี ภาคใต้ ดัชนีการจราจรติดขัดที่มากกว่า 1 ซึ่งเป็นเส้นสีแดง จะอยู่ที่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตรัง และพัทลุง ภาคตะวันออก ดัชนีการจราจรติดขัดที่มากกว่า 1 ซึ่งเป็นเส้นสีแดง จะอยู่ที่บริเวณจังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทรา และสระแก้ว ภาคตะวันตก ดัชนีการจราจรติดขัดที่มากกว่า 1 ซึ่งเป็นเส้นสีแดง จะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม และประจวบคีรีขันธ์ และในส่วนกรุงเทพและปริมณฑล ดัชนีการจราจรติดขัดที่มากกว่า 1 ซึ่งเป็นเส้นสีแดง จะครอบคลุมทั้งกรุงเทพ ปทุมธานี นนทบุรี และสมุทรปราการ รถติดแค่ไหน แค่ไหนเรียกรถติด เราสามารถอธิบายเป็นตัวเลขได้ ผ่านทฤษฎีทางด้านวิศวกรรมจราจร โดยการนำค่าอัตราส่วนปริมาณจราจรต่อความจุของถนน Volume Capacity Ratio หรือ VOC และระดับการบริการ Level of Service หรือ LOS มาใช้เพื่อเป็นการวัดสภาพการจราจร และประสิทธิภาพของถนน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อการวางแผนพัฒนาปรับปรุงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางบกของประเทศไทย เพื่อลดการจราจรติดขัด และเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนน และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่นำมาแบ่งปันกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณที่ติดตาม JingJoe Construction เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ